โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับผมนะครับในวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ 10 นะครับก็เราจะมารู้จักการเขียน Class นะครับ Object นะครับผมนะครับ ก็คือผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับว่า Class มันคืออะไรนะครับ เพราะว่ามันก็ยังไงล่ะ ก็คือจะพูดถึงผมใน iOS นะครับ ในส่วนของบทเรียน iOS นะครับ ผมก็ได้ทำการอธิบายไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูในหมวดนั้นได้นะครับ โอเคนะครับ ก็คือจะเล่าให้ฟังว่านะครับมันเหมือนเราสร้างแม่แบบมา แล้วก็ในแม่แบบเนี่ยมันจะมี attribute นะครับ มี action นะครับ มี method นะครับ โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเขียนใน Swift นะครับ เป็นภาษาน้องใหม่นะครับ เป็นภาษาน้องใหม่ของเรานะครับ โอเคนะครับ ก็วิธีการสร้าง Class ก็เป็นชื่อ Class นะครับในที่นี้นะครับผมจะอ้างอิงถึง refer เลยแล้วกันนะครับ โอเค ตั้งชื่อ shape นะครับ แล้วก็ใส่เพิ่มเครื่องหมายปีกกามานะครับ เนี่ยฮะกำหนดอันดับแรกก็คือผมจะกำหนด attribute นะครับ ก็คืออาจจะเอาเป็น number of side นะครับ number of side นะครับ number of sider นะฮะเท่ากับ 0 นะครับ อันนี้คือจะเป็นการกำหนด attribute ใช่ครับ การกำหนด attribute นะครับ คราวนี้นะครับเรามาสร้าง method นะครับ หรือที่ผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือสร้างพฤติกรรมนะครับ ว่าไอฟังก์ชันนี้มันทำอะไรนะครับ ผมจะ shape นะครับมันก็ให้มันเป็นพฤติกรรมนะครับ simple นะครับผม simple description โอเค description นะครับ ก็ให้มันเป็น string นะครับ อันนี้ shape เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเป็น method ที่เกี่ยวกับแสดงข้อความนะครับ ก็อะไรต่อครับสร้างฟังก์ชันเสร็จก็ simple นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ Simple description อันนี้คือผมจะอ้างอิงถึงจาก reference นะครับของ Swift นะครับ ซึ่งมันมีตัวให้อ่านฟรีนะครับ อยู่ใน iBook นะครับ เนี่ยฮะ reference มันนะครับ ก็ลองเปิดหาดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ เป็น e-book นะครับ นะครับผม ก็สามารถทำความเข้าใจได้นะครับ อันนี้ มันอยู่ในตอนของไอ้เนี่ยนะครับเรื่องก็คือผมจะไม่ได้เตรียมนะครับ ก็คือจะทบทวนจะทำความเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดความเข้าใจแล้วผมก็จะเอามานะครับ เอามาอัดวิดีโอแนะนำนะครับ โอเคเนาะ มันจะมีเยอะนะครับ มีลึกเข้าไปอีกนะ มีโปรโตคอล มีอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ลองเปิดดู เปิดอ่านดูได้นะครับผม โอเค ก็มันจะมีเป็นหัวข้อนะครับ เนี่ย Object and Class นะครับ เนี่ยเห็นไหม string นะครับ return shape อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็นะครับ simple description นะครับ อันนี้ก็จะให้มัน return string นะครับ string นะครับ ผิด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  ตรงนี้คือเราพิมพ์แล้วนะครับ โอเค ก็ให้ return เออเลยแล้ว มันเด้งออกเองอะ่ะ ผมโคตรเซ็งเลย <laughs> วัยรุ่นเซ็งอะ่ะ โอ้โหกำลังเขียนโค้ดอยู่ดีแม่เด้งออกเองนะครับวัยรุ่นเซ็งเนี่ยผมปิดไปก่อนเลยฮะ มันหนักเครื่องมันหน่วงนะครับวัยรุ่นเซ็ง ก็ใจเย็นครับ เครื่องผมสเปคเครื่อง Core i5 นะครับ รุ่นก็จะเป็นของ Toshiba นะครับ Toshiba Core i5 RAM 8 GB นะครับ เป็นของ Satellite นะฮะ โอเค ก็สร้างปีกกาให้มันนะครับ Fun Simple นะครับผม โอเค ก็ return นะครับ return นะ ทำไมมันเป็นอะไรเหรอเดี๋ยว ผมจะ มัน process หลายไฟล์หรือเปล่า ขออนุญาตลบทิ้งเลยนะฮะ ลบทิ้งลบทิ้งลบทิ้งปิดทิ้งไปเลยนะครับ โอเค ก็ จะมาเขียน ในส่วนของ return ค่านะครับผม return โอเค โอ้โห มันหนักมั้งเดี๋ยวผมลบไฟล์ทิ้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะ เอาผมไม่ลบนะถ้าลบนี่ก็คือเจ๊งเลยนะฮะ โอเคก็ เอาออกให้หมดเลยนะฮะ วิธีการเขียน Class คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปวางที่ ในส่วนของ Notepad ไว้แล้วกันนะครับ โอเค นะครับได้แล้วนะครับก็ ไปลุยกันต่อนะครับเข้าสู่โลก Mac ต่อปั๊บนะครับ โอเคก็ ตัวนี้ก็ ลบไปเลยก็ได้ นะครับ การเขียน Class นะครับผม ก็ เรามา สร้างปีกกาให้มันใช่ไหมครับ สร้างปีกกาแล้วก็ return ค่า นะครับ return ค่า a shape นะครับ which นะฮะ ตามด้วยชื่อตัวแปร number of size เดี๋ยวนะ วงเล็บเปิดปิดด้วยนะฮะ number of cider โอเค cider นะครับ number of cider โอเคเดี๋ยวผมก๊อปวางเลยดีกว่า ก๊อปวางปางนะครับ คราวนี้ก็ ไซส์นะครับ นี่ ออกอีกแล้ว สงสัยจะไม่เห็นผมเขียน Class แล้วเนี่ย ก็ a shape นะครับ which ก็วาง ก๊อปชื่อตัวแปรวางนะครับ ป้าง save ก่อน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  โอเคนะครับ ก็นะครับ CIDR โอเคนะครับ ก็เราจะได้ Class มา 1 ตัวแล้วนะครับผม คราวนี้เนี่ย มันก็จะมีวิธีการเรียกใช้นะครับ วิธีการเรียกใช้ Class นะครับ ก็เราจะต้องทำการสร้างตัวแปร shape มานะครับ ว่านะครับผมจริงๆแล้ว shape ต้องมี s ต้องมี e ด้วยนะครับโอ้โห จะให้กันไปถึงฝั่งหน่อยก็ไม่ได้แหมโอเค ลองเรียกใหม่นะครับ ว่า shape เท่ากับ shape shape นี้แหละ เท่ากับเอาเข้าไป ค้างอีกแหละ แต่ไม่เป็นไร ผมสู้ยังไงก็ได้นะฮะ SHAP ปั๊บนะครับ การเรียกใช้นะครับผม number of sender 0 นะครับ มันจะ return ค่ามาแล้วนะครับ ก็นี่เลยนะครับผม return ค่าส่งมานะครับ คราวนี้จริงๆเนี่ยมันก็จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เรียก มันยังไม่ได้เรียกใช้ method นะครับ มันแค่ return ค่าตัวนี้มานะครับ ก็วิธีการเรียกใช้งาน method ก็จะเรียกใช้อะไรครับ shape นะครับ dot ตามด้วยชื่อตามด้วยชื่อเดี๋ยวผมจะเซตค่า number of size นะฮะ เซตค่าเป็น 10 ดูสิป้างได้ 10 มาแล้วนะครับผมป้างนะครับ สวยงามนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับเราจะ เราอยากจะเรียกใช้ description ล่ะนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะฮะ สร้างมาหนึ่งตัวนะครับเนี่ย shape description นะครับ ชั่นโอเค เท่ากับ save ก่อน save ก่อน shape shape นะครับ เดี๋ยวนะ shap โอเคนะครับ shape dot sample description นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะ ปึ้งปึ้งปึ้งนั่นนะครับ มาแล้วนะครับผม นี่นะครับ simple description นะครับ โอเค นะครับ มันมาโชว์ตรงนี้นะฮะ โอเค นี่ฮะ a shape of นะครับ a shape of a shape with 10 นะครับ ก็คือในส่วนของ attribute นะครับ ที่มันกำหนดค่าตรงนี้นะครับ ถ้าผมจะใส่ 5 นะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ปึ้งนะครับ นี่แหละฮะ ข้อดีของ Object นะครับ เปลี่ยนที่เดียว เปลี่ยนที่เดียวแต่เปลี่ยนที่เดียวแต่อัปเดตหมดนะครับ นะครับ เหมาะสำหรับการกลับมาแก้ไขใหม่นะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมที่มีในรูปแบบ MVC นะครับ ก็นี่แหละนะครับ โอเคนะครับ เราสามารถเซตค่าได้นะครับ นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเซตค่าตรงนี้นะครับ ก็มาเซตตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคเนาะนะครับสำหรับการเขียนโค้ดแบบ Class แบบ OOP นะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปที่สั้นนะครับ แต่ว่าก็ผมเชื่อว่ามันได้ความรู้นะครับ ได้ทริปดีๆ จากผมไปเยอะแน่นอนนะครับ อย่างน้อยแหละเราก็ได้รู้การประกาศ Class ใน Swift นะครับ แล้วก็วิธีการเรียกใช้นะครับ เปิดใช้งาน Class นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เซตค่านะครับ ให้กับ attribute นะครับ นะครับ แล้วก็เรียกใช้งานในส่วนของ description นะครับผม โอเคครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมก็ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับผม